สวัสดีคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมโทฟี่นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Tron Ares หรือชื่อภาษาไทย Tron Ares นั่นแหละครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกด like กด Subscribe ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ ก็ Tron Ares นะครับผมเป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นไซไฟแอดเวนเจอร์นะครับผมที่ ถือว่าทิ้งช่วงห่างจากภาค Legacy นะครับหรือภาคที่ 2 ของแฟรนไชส์ไปนานถึง 15 ปีเต็มเลยนะครับหรือเกือบ 15 ปีนั่นแหละนะครับ เพราะว่า Legacy นะครับออกฉายในเดือนธันวาคมปี 2010 นะครับส่วนภาคนี้ก็ออกฉายตุลาคม 2025 หรือปีนี้นั่นเองนะครับเอาจริงก็นับว่าถือว่าเกือบ 15 ปีเลยนะครับผมที่แฟนๆนะครับต้องรอคอย แฟรนไชส์สุดคลาสสิกของดิสนีย์เรื่องนี้นะครับผมโดยที่ ถ้านับจาก Tron ภาคแรกในปี 1982 นะครับ กินเวลานานถึง 43 ปีแล้วนะครับต่อแฟรนไชส์นี้ ซึ่ง ถึงแม้ปากบอกว่าจะเป็นภาคที่ 3 นะครับ แต่เอาจริงๆแล้ว นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในหนังแอคชั่นไซไฟนะครับที่เอาจริงผู้ชมหน้าใหม่สามารถรับชมได้เลยนะครับ ถ้า ไม่เคยดูหรือแทบจะจำ2ภาคแรกไม่ได้ยังไงคือดูได้เลยนะครับภาคนี้มันเชื่อมโยงแค่ตัวละครที่ มันยังอยู่ในโลกเดิมนะครับ แต่แค่ตัวละครไม่ค่อยมีตัวละครเก่าๆ หรือแทบจะไม่ค่อยมีตัวละครเก่าๆ นอกเหนือจากเควินฟินเลยนะครับ เพราะฉะนั้นค่าหาหนังที่แบบเป็นหนังแอคชั่นไซไฟทุน 200 ล้าน ก็สามารถดูหนังเรื่องนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ มันอาจจะได้รับประสบการณ์ดีกว่านี้นะครับ ถ้าเป็นระบบใหญ่ๆ หรือจอใหญ่ๆ นะครับผมอย่างน้อย ถ้าไม่ L อะไรนะ GLS ใช่ปะก็ IMAX ไปเลยครับผม IMAX 3D ด้วยมีภาคไทยด้วยนะครับ และความรู้สึกหลังจากที่ออกมาจากโรงภาพยนตร์นะครับผมก็ต้องบอกตามตรงว่า สนุกไหม ผมขอพูดตามตรงนะครับว่าเฉยๆนะครับค่อนไปทางก็โอเคนะครับผมคือว่าเป็นหนึ่งในหนังที่ ก็ไม่ได้รู้สึกเสียดายตังค์นะครับ แต่ผมก็แอบรู้สึกว่ามันน่าจะ ทางของมันน่าจะไปสุดกว่านี้นะครับผมที่เล่าเรื่องราวของ เหล่าโปรแกรมเนี่ยที่มันหลุดเข้ามาในโลกของความเป็นจริงแล้วนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าเหมือนภาคนี้ยังเป็นเพียงแค่การปูพื้นเท่านั้นเองนะครับ คือไอฉาก Recognizer นะครับไอยานบินบินใหญ่ๆนะครับที่มันปรากฏตัวใน 2 ตัวอย่างแรกนะครับ เอาง่ายคือมันก็คือฉากไคลแม็กซ์ของเรื่องยานเดียวไคลแม็กซ์ทั้งเรื่องนะครับ คือเอาง่ายๆคือเขาก็หวังว่าอย่างน้อยก็มีภาคต่อแหละครับทำให้เขาก็เล่นใหญ่แค่นั้นนะครับ แต่อย่างน้อยก็ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ แต่ว่าผมคิดว่ามันใหญ่ๆกว่านี้นะครับแบบว่าโอ้โหมีเหล่าโปรแกรมบุกเมืองทั้งเมืองนะครับ แล้วก็มี Ares ปราบอยู่คนเดียว แต่ดูจริงก็ไม่ได้ใช่ขนาดนั้นนะครับผมแต่ยอมรับครับว่างานสร้างดีอยู่ คือเรื่องราวของ Tron Ares ในภาคนี้นะครับ มันก็จะเกี่ยวข้องกับ Ares นั่นแหละครับ ที่นำแสดงโดย Jared Leto นะครับผม โปรแกรมนะครับที่สร้างโดยจูเลีย ดีเลนเจอร์นะครับผมที่เป็นผู้บริหารคนใหม่ของ Dillinger System นะครับ ซึ่งก็คือบริษัทคู่แข่งตัวร้ายหลักของแฟรนไชส์นี้นะครับ ซึ่ง Ares เนี่ยก็ได้ถูกสร้างขึ้นมานะครับเพื่อเป็น Master Control นะครับผู้พิทักษ์ของโลกของ The Grid ของ D-Ranger System นะครับแถม เขาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนว่าอะไรเป็นโปรแกรมนะครับผมนักรบที่จะขายให้กับรัฐบาลนะครับผมแล้วถ้าเขาเสียชีวิตหรือเกิดโปรแกรมหมดเวลาเนี่ยเพราะว่าโปรแกรมที่ D-Ranger เขาหยิบมาในโลก มาสู่โลกจริงเนี่ยมันใช้เวลาเพียงแค่ 29 นาทีก็นึกถึงอุลตร้าแมนอ่ะที่จะมี Color Timer นะครับที่บอกว่า อยู่ในโลกหรือต่อสู้แค่ 3 นาทีอันนี้โปรแกรมก็เหมือน เช่นกันนะครับก็เหมือนกันที่ยังไม่ได้อยู่อย่างถาวรนะครับผมยังมีเวลาจำกัดอยู่ซึ่ง ไอ Ares แล้วก็เหล่าโปรแกรมของ D-Ranger นะครับที่ รูปร่างของโปรแกรมเนี่ยมันจะเป็นสีแดงนะครับซึ่งแตกต่างจาก2ภาคแรกที่ โปรแกรมของฟินเนี่ยหรือว่าโลก The Grid ใน2ภาคแรกจะเป็นสีฟ้านะครับผมซึ่งก็ยอมรับว่าผมในฐานะที่ผมชอบสีแดงนะครับผมก็บอกเลยค่อนข้างเท่แล้วก็สวยนะครับผมแต่ก็ยอมรับตามตรงว่า อาจจะเพราะว่าผมนั่งใกล้ ใกล้เกือบจอโรงมั้งทำให้ผมรู้สึกแอบแสบตานิดๆนะครับผมใครบอกว่า ไอ Chainsaw Man เนี่ยแสบตาผมแอบรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ ถ้านั่งใกล้ๆหน้าจอเกินไปก็ระวังแสบ ตานิดนึงนะครับแต่มันก็ไม่ได้แสบตามากนะครับอาจเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวละครดูจากรูปเนี่ยคือโปรแกรมส่วนใหญ่มันเป็นสีแดงนะครับซึ่งผมแอบรู้สึกว่า CGI นะครับมันยังดีมันยังสวยงามอยู่นะครับสวยงามแต่ว่า ผมรู้สึกว่าเหมือน ว่าไงดีอ่ะมันเหมือนผมรู้สึกว่าไอ้ Tron Legacy เนี่ยแม้จะมีแสงสีสีฟ้าสีส้มสีแดงบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ผมแอบรู้สึกว่า CGI และแสงสีของหนังเรื่องนั้นผมรู้สึกว่าดูสบายตามากกว่าภาคนี้นะครับผมหรืออาจเพราะว่าผมไม่ได้ดูภาคนี้ในโรงภาพยนตร์มั้ง พอมาดูจริงในโรงภาพยนตร์ในภาคนี้นะครับผมก็แอบรู้สึกปวดตาเล็กน้อยนะครับผมแต่ไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะครับผมโอ้สีแดงถือว่า เข้ากับ Tron ดีนะครับผมไม่ค่อยเห็นว่าสีแดงเป็นสี หลักของพระเอกนะแล้วก็ช่วงที่พระเอกเริ่มตรัสรู้หรือว่าเริ่มมีความรู้สึกเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นตอนไหนผมคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นตอนที่มีโปรแกรมเพื่อนของเขาคนหนึ่งอ่ะที่แบบไม่ได้สร้างใหม่เนี่ยครับผม D-Ranger ไม่ได้สร้างใหม่ทำให้เขาเริ่มตระหนักว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับซึ่งส่วนเนี้ยผมแอบเสียดายนะครับผมคิดว่า ถ้าจะให้ Ares ต้องให้เห็นเขาเนี่ยได้แบบได้ทำสงครามให้กับมนุษย์ทำสงครามทำภารกิจอันตรายมากมาย ให้กับมนุษย์ผมก็รู้สึกว่ามันจะดูเหมาะสมกว่านะครับแต่ผมก็ยอมรับตรงๆนะครับว่าผมไม่ค่อยเชื่อการที่อยู่ดี Ares เริ่มตรัสรู้สักเท่าไหร่ครับผมคิดว่าอาจจะเพราะการดำเนินเรื่องที่มันค่อนข้างที่จะเร่งรีบแล้วก็ไวไปหน่อยนะครับทำให้เรา ไม่รู้สึกเชื่อว่าทำไมอยู่ดี Ares ถึงมีความรู้สึกนะครับ แม้จาเรต เลโต้จะเล่นดีก็ตาม อีฟคิมนะครับผมนางเอกคนใหม่นะครับที่ มาเป็น CEO คนใหม่ให้กับ S-Com นะครับหลังจากที่แซฟินนะครับพระเอกจากภาคแรกนะครับได้ลาออกด้วยเหตุผลส่วนตัวนะครับตามที่ภาคนี้ให้เหตุผลไว้นะครับซึ่งส่วนตัวผมชอบนะครับผมถือว่ามีเสน่ห์ดีนะครับหลายๆคนบอกว่าไม่ได้ไม่มีเสน่ห์ผมว่า โอเคอยู่นะครับผมแค่เสน่ห์นะครับแต่การดำเนินเรื่องบทแล้วก็ปมของเธอผมคิดว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมรู้สึกว่า ไอ้ปมเรื่องน้องสาวแล้วก็ปมเกี่ยวกับ ไอ้สร้าง พืชสร้างอะไรที่เกี่ยวข้องกับ ภาวะถาวรนะของนี้ผมก็ไม่ค่อยอินแล้วก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับสนใจแค่ว่าแอริสมันจะทำอะไรอีกมันจะมาอยู่ดีมัน ก็มีความรู้สึกนะครับมากกว่านะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะครับถือว่าชอบดีแล้วก็อย่างหวังว่าถ้ามีภาค4ก็อย่างน้อยก็ โอเคนะครับจูเลียตดีเลนเจอร์นะครับผมตัวร้ายหลักของเรื่องนี้นะครับทายาทจากเอ็ดดีเลนเจอร์ตัวร้ายจากภาคแรกนู่นเลยนะครับที่ เหมือนในรอบนี้เนี่ย ก็เหมือนจะเป็นการเล่าตรงกันข้ามนะครับคือ2ภาคแรกมันจะเล่าแต่พระเอกใช่ไหมแต่ว่า ภาคนี้ก็จะเล่าราวของตระกูลตัวร้ายแทนนะครับผมซึ่งส่วนตัวยอมรับตรงๆว่าอีแวนปีเตอร์เนี่ยแสดงหมั่นไส้ดีนะครับผมแต่ก็ต้องยอมรับว่าบทของมันเนี่ย ค่อนข้าง ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับผมว่าเป็นตัวร้ายที่แบบ จืดๆแหละแถมทำตัว บุ่มบามด้วยนะครับผมซึ่งผมส่วนตัวถือว่าไม่ได้ชอบอะไรมากนะครับผม ชอบแค่นิสัยแบบจิตๆของมันนะครับแต่ว่า ก็หวังว่าหลังจาก end credit นะครับที่มันได้กลายเป็นCommander ป่ะหรือที่ตอน end credit มันหลบหนีตำรวจนะครับแล้วเข้าไปที่ The Grid ที่มันล่มสลายแล้วนะครับเผลอๆอาจจะเป็น ไอ้ Commander คนใหม่นะครับ อาเทนานะครับอดีตคู่หูโปรแกรมของ Ares นะครับสู่ จริงๆน่าจะเป็น last boss หลักด้วยซ้ำนะเพราะว่าเป็นผู้ต่อสู้คนสุดท้ายของ Ares ในเรื่องนะครับก็ถือว่า เป็นโปรแกรมตามคำสั่งนะครับผมทำตามคำสั่งแล้วก็ทำตามคำสั่งถึงขั้นแบบโอ้โหคิดไอ้เองอ่ะ แม้จะอ้างว่าทำตาม คำสั่งของจูเลียนนะครับแต่เอาจริงมันก็ดูเหมือนเริ่มจะมีนิสัยของตัวเองเหมือนกันนะครับผมถึงขั้นเอา Recognizer เนี่ยออกมาเองด้วยซ้ำนะ เพื่อไล่ล่าอีฟแค่คนเดียวนะครับผมถึงต้องเอายานใหญ่ๆมาเลยนะก็ถือว่าชอบนะครับผมชอบกว่าตัวร้ายหลักซะอีก เควินฟินนะครับผมก็ไม่รู้ว่ากลับมาได้ยังไงนะครับผมหรือว่ามันเป็นอะไรกันแน่นะก็เป็นจิตใต้สำนึกสุดท้ายของเควินฟินอย่างนั้นเหรอก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ก็เหมือนมาทำหน้าที่เพื่อเอาโค้ดภาวะถาวรหรือว่าไม่ถาวรของมัน ให้กับ แอริสนะครับทำให้แอริสเนี่ยกลายเป็นมนุษย์นะครับผมเพื่อมาช่วยเหลืออีฟคิมในทีหลังนะครับซึ่ง ตาก็75แล้วเนาะก็ไม่รู้ว่าถ้ามีภาค4ต่อแกยังอยู่หรือเปล่านะครับผมแต่ก็ ก็หวังว่าตัวละครเก่าๆ แล้วก็ตัวละครใหม่จากภาคนี้ก็จะอยู่ครบนะครับ ถ้ามีภาค 4 นะครับ หวังว่าภาค 4 เขาจะไม่ reset ตัวละครแล้วนะ แต่ภาค 4 ภาค 4 เหรอ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้ไหมนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ย 3 วันแรกนะครับทำรายได้ไปเพียงแค่ 33 ล้านเหรียญที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งน้อยกว่าภาค Legacy ซึ่งทำรายได้กว่า 40 ล้านนะครับ แล้วก็ทั่วโลกเนี่ย 27 ล้านรวมกัน 60 ล้านเนี่ย ซึ่งถือว่าโอ้อาการค่อนข้างหนักมากๆนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นปีที่ กลางๆค่อนไปทาง ไม่สูงมากสำหรับดิสนีย์ในปีนี้นะครับ คือนอกเหนือจาก Lilo and Stitch นะครับผมหนังเล็กๆ ฟอร์มเล็กๆของดิสนีย์ที่กลับทำรายได้โอ้โหถล่มทลายพันล้านเอาชนะ MI8 ได้อะ เรียกว่าหนังเรื่องอื่นของพี่แกในปีนี้ไม่ค่อยสูงมากสักเท่าไหร่นะครับ Marvel ยังพอเข้าใจได้นะครับว่าส่วนใหญ่ปีนี้เนี่ย 3 เรื่องเนี่ยมันจะมีแต่ฮีโร่ที่กลางๆ ไม่ค่อยดังเท่ากับ Avenger หรือ Spider-Man อย่างแน่นอนนะครับ ก็ไม่แปลกใจที่ทำรายได้ประมาณนั้น แต่ส่วนตัวผมเชียร์ให้มีต่อนะครับ ผมอยากดูเยอะๆนะครับผม ก็คืออยากให้ Ares เนี่ยก็ไปเจอกับ 2 ตัวละครเอกนะครับ อย่างคอร่าและแซฟินนั่นแหละนะครับ แต่ดูทรงแล้วคงน่าจะรออีกสัก 20 ปีนะครับ ต้องพูดตามตรงนะครับว่าเป็นหนังที่ค่อนข้างกลางๆนะครับ โอเค ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรมากอ้อ อีกอันนึงนะครับชอบลืมตลอดเลยนะครับ ของการรีวิวของผมเนี่ยก็คือดนตรีประกอบนะครับผมเพลงของ Nine Inch Nails เนี่ยก็ถือว่า เฉยๆนะครับ ไม่ได้รู้สึกชอบอะไรมากนะครับ ต้องฟังบ่อยๆนะครับถึงจะติดหูนะครับ แต่ว่า โดยรวมนะครับ ถือว่าเป็นหนังที่โอเคนะครับผมไม่ได้แย่ แต่คิดว่าแก่นเรื่องนะครับ แล้วก็ฉากแอคชั่นเนี่ย แล้วก็สิ่งที่เขาอุตส่าห์โปรโมทปูมาเนี่ยจะยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ก็โอเคไม่เป็นไรครับ ผมคิดว่าดิสนีย์เขาคงอยากจะเก็บไว้สานต่อภาค 4 หรือว่าภาคต่อๆไปไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันมีอีกสัก 20 ปีต่อมานะ ก็คะแนนนะครับผมขอให้คะแนนที่ 7 เต็ม 10 นะครับผมชอบอะไรไม่ชอบอะไรมีความคิดเห็นอย่างไร มีจุดไหนที่ผมไม่ได้ spoil หรือว่าออกความคิดเห็นอะไรก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ต่อความรู้อีกเล็กน้อยนะครับผมก่อนจะจากไปก็ Tron Ares เนี่ยมันก็เคยมีบทร่างแรกมาก่อนนะครับ ก็คือ Tron Ascension นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นบทที่จะเป็นภาคต่อโดยตรงของ Tron Legacy เลยนะครับ ที่จะมีแซฟรินแล้วก็คอร่ากลับมานะครับผม และเอาจริงๆบทนี้ก็มี การปรากฏตัวของ Ares เป็นครั้งแรกนะครับผมไม่ใช่ตัวละครที่มาปรากฏตัวใหม่ตอนเริ่มพัฒนาใหม่อีกครั้งนะครับผมโดยที่บทนี้ก็จะเป็นการเล่าเรื่องราว การเผชิญหน้าของ โลกจริงและก็โลกของโปรแกรมนะครับ แล้วก็มีการตั้งคำถามเกี่ยวกับปรัชญามากยิ่งขึ้นนะครับผมก็จะมีตัวละครเอ็ด ดิลินเจอร์จูเนียร์นะครับของคิลเลียนเมอร์ฟี่เนี่ยกลับมาด้วยนะครับ แต่น่าเสียดายที่หนังเรื่องนี้ถูกยกเลิกเนื่องจากว่ามีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งของดิสนีย์นะครับชื่อว่า Tomorrowland เนี่ยมันเจ๊งนะครับผมทำให้ดิสนีย์ขอไปเน้นที่ Marvel และ Star Wars แล้วกันทำให้หนังเรื่องนี้ถูกยกเลิกไปนะครับผมจนกระทั่งปี 2017 ก็กลับมาพัฒนาต่อสักทีนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนให้ Ares กลายเป็นตัวเอกของเรื่องนะครับผมขอบคุณครับ